สวัสดีครับพี่น้อง ออกมาโต้ลมหนาวอยู่นาครับพี่น้อง ลมหนาวมาแล้วครับบ้านเฮาเนาะ มื้อนี้ออกมานาครับผม พอดีพ่อศักดิ์บอกว่ากล้วยแก่หลายเครือแล้วมาตัดเอากล้วยแหน่ว่าซั่นครับ ตัดเอากล้วยไปบ่มไว้จะกินสุกแหน่ว่าซั่น กล้วยแก่แล้วว่าซั่นว่า น้องบัวก็เลยออกมานาครับพี่น้อง ตัดเอากล้วยเนาะครับเนาะ หนาวพี่น้องบ้านเฮาลมวีวีลมหนาวไหมครับ เป็นตาปล่อยว่าวดีขนาด แล้วไฮ่แล้วนาแล้ว เอาว่าวมาปล่อย ใส่สนูเขาดื้อดึงดื้อดึงดื้อดึงเนาะพี่น้องเนาะ ครับ รับชมบรรยากาศท้องไฮ่ท้องนาหลังเก็บเกี่ยวข้าวแล้วครับ มาหาแนวกลับไปกินบ้านคือเก่าครับพี่น้อง บ่รู้สิได้หยังแหน่ครับ ติดตามครับพี่น้อง มาฮอดเครือแรกก็สุกคาเครือแล้วพี่น้องพุ้นนะ อ้นต้นแล้วครับ เหลืองอร่ามแล้วครับ สุกคาเครือแล้วพี่น้อง ก็เลยออกมานาโดนเนาะ บ่ได้แวะมาสาโดน หลายมื้อแล้วพี่น้อง หาเบิ่งกล้วย ปูปลาของมันคนมาลอยกินบ่ละบ่ หาเบิ่งเถอะ โอ้ ผมเครือหนึ่งแก่แล้วครับผม ครับ แก่แล้ว สองเครือแล้ว โอ้ นี่ก็แก่ โอ้ มันแก่หลายเครือตัวนี้ นะครับ ก่อนนี่สองเครือ แก่แล้วนี่ แก่แล้วครับ เมื่อก่อนนี่ก็ตัดไว้เครือหนึ่งครับ อยู่บ้าน กล้วยอยู่บ้านนะครับเนาะ สองเครือแล้วครับ นี่จักเครือ ฟังเพิ่นมีบ่ ย่างเลาะเบิ่งครับ นี่บ่ทันแก่ปานใด โอ้ อันนี้ก็แก่แล้วนี่ แก่แล้วเด้อพี่น้อง โอ้ แก่แล้ว พอตัดแล้วนี่ แก่แล้วครับ นี่แก่กว่า อันนี้ไว้ก่อน ได้อีก นี่พอตัดแล้วครับ หน่วยกลมแล้ว ย่างหาเลาะตรงนี้กันพี่น้อง โอ้ สีมันเกือบสิแก่แล้ว ใกล้แล้ว บ่ทันเอาดอก ครับ ปลีกล้วย แก่ครับ แก่แน่ครับพี่น้อง เครือ เอามา นั่น ได้แล้วครับ แก่เต็มที่แล้วครับนี่ ได้ปีหนึ่ง ได้แล้วพี่น้อง อย่างแก่เลยครับ คาเครือเลยพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง มากินกล้วยสุกครับ กินกล้วยสุกนำกันครับพี่น้อง หวาน เพื่ออยากกินน้ำ มือซ้ำ ห้อยยังไม่กินมันรวมห้อยนก กล้วยสุกว่ะ น้ำว้าครับกล้วยน้ำว้า หวาน หวาน เต็มปากเต็มคำพี่น้อง ครับเอาไปใส่รถครับเพราะว่าสิลงไปทางตรงอยู่ ไปลงบักฮุง กับบักกอก เพื่อได้บักฮุงสุกกลับบ้านน้ำครับ จะคำก่อนเนี่ยเดี๋ยวลงไปทางทงอีกเท่านึงครับ ไปใส่รถก่อน หลายเลย จะบ่ได้มา สองเที่ยวคนบ่ สามเที่ยวคนละของโซ่ ใส่รถก่อนพี่น้อง สุกแล้วครับพี่น้อง พุงครับ ได้แล้ว แล้วก็สุกครับ อีกสองหน่วย เดี๋ยวไปอีกสองหน่วยครับ เหลืองอาราม เหลืองอารามโอ้ เหลืองอาราม ตะเว้นก็กำลังสิตกดินพี่น้อง ได้อีกหน่วยหนึ่งครับ มับ สุกสุก ปะโถ หลายอย่างหลายแนวแท้บัดนี้ นี่ครับ มับ กำลังสุกครับ ไอ้ที่ ชุ่มเพิ่มก็เพิ่ม จักอิหยังแหน่ได้บาดนี่ หาเบิ่งมะกอกครับบัดนี้ ยังเหลือบ่ ใกล้สิเบิดหน่วยแล้วพี่น้อง กอกก็ได้ หน่วยใกล้สิเบิดแล้วครับ เริ่มหลายแล้ว ลางคนบอกเอาไปใส่ตู้เย็น ลางคนก็เพิ่นเห็นหมอในป่าเฮ็ด เพิ่นเอาฝานแล้วก็ตากแดดนะครับ ฝานแล้วก็ตากแดดไว้ใส่ มันดิบๆ แบบนี้จะกินโดนเนาะ เหลืองๆ นี่ โอ้ จำกันตัวนี้ เก็บพี่น้อง พอได้เก็บอยู่ครับ นี่ครับ สองหน่วย เวลาเติบอยู่พี่น้อง เวลาเติบอยู่ นี่ครับ โอ้ พี่น้องเอ้ย หลายอย่างหลายแนวครับ มะกอก คง กล้วยสุกครับ คักแน่ หลายอย่างหลายแนวครับพี่น้อง ค่ำไวแท้ ค่ำแล้วพี่น้อง ค่ำแลงแล้ว ครับพี่น้องเดินทางมาช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วนะครับเนาะ ของกินครับ หลายๆ กล้วยบักฮุ่ง กล้วยสุกบักกอก ทั้งกล้วยดิบ บ่รู้คุณยายสิเอาไปขายบ่ กล้วยก็หลายเครืออยู่ครับ กินคือสิบ่ทัน บ่ทันก็สิแจกพี่น้องไปกินครับ แบ่งกันไปกิน ให้หลายอย่างพี่น้อง ของอยู่ของกิน ไฮ่นากะแห้งแล้งครับ บ่มีหยังแล้วครับอยู่นาบัดนี้ เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดหยังแล้ว ข้าวก็เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ครับ บ่าวหนองบัวขออนุญาตลาพี่น้องไปกับเสียงพิณนะครับเนาะ เป็นกำลังใจให้ผู้ใช้แรงงานอยู่ไกลบ้านห่างเมืองนะครับเนาะ ขอให้มีแต่สุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์ครับ สุขภาพแข็งแรง โรคภัยไข้เจ็บอย่าได้เบียดเบียนครับพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ โชคดี สวัสดีครับ